ครับสวัสดีครับผมพอกันดีแล้วครับ ก้อนคำอิสานบ้านแมด ครับพ้อกันอีกแล้วครับก้อนคำอีสานบ้านแมด พ.เจริญพัฒนา new 2021 ครับ by เฮียตุ้ยครับ ของแท้100%ครับ เฮียตุ้ยจัดให้ครับ จัดหนักครับ ตอนนี้ บ้าวนิวกำลังขับอยู่ครับ เกี่ยวข้าวนาปรังปี64ครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวของยายแดงอยู่ครับ เขา เจ้าชัยนาท1ครับ ครับผู้ใดสิบริจาคโดรนบินก็ได้เด้อครับ โดรนบินคมสัตว์สูงให้แก่ก้อนคำอีสานบ้านแมดแน่ครับ ตอนนี้กำลังตากแดดถ่ายคลิปวิดีโอรถเกี่ยวข้าวอยู่ครับ ผู้ใดบริจาคก็จะเป็นบุญประคุณอย่างสูงครับ แดดฮ้อนจัดครับพี่น้องครับ คันฟ้าครึ้มมากกับไข้แน่ครับ อากาศเย็นอยู่ ก็อยากให้พี่น้องเบิ้งรถเกี่ยวข้าวงามๆเลยนะครับ เกี่ยวข้าวก็ดี รถเพิ่นก็ดีครับ ของเฮียตุ้ยครับ พ.เจริญพัฒนา 2021 ครับล่าสุดไม่แกะกล่องครับ เพิ่งลงเกี่ยวข้าวได้2แปลงนี่แหละครับ ไม่แกะกล่องเลยครับ ผู้ใดสิไปติดต่อเพิ่นเกี่ยวข้าวติดต่อรถตีดินกับไปครับ หรือสิมาติดต่อ เสียแก๊กก็ได้ครับ หรือสิติดต่อทางบ้านปากบุงหน้าทรงก็ได้ครับ เสียทรงครับ หรือว่าสิเข้าไปหาอู พ.เจริญพัฒนาเพิ่นก็โดยตรงก็ได้ครับ อยู่บ้านปากบุงนะครับ ทางมาอำเภอเชียงขวัญอยู่ซ้ายมือครับ ไปทางโพชัยอยู่ขวามือครับ ลงจอดลงแวะลงกินน้ำน้ำเพลินก็ได้ครับสอบถามเบิ้ง ราคารถตีดินรถเกี่ยวเขาครับเพิ่นมีให้หมดครับ เสียวแบบใด รถเกี่ยวเขาทอซ้ายหรือว่าทอฟังขวาครับ เพิ่นมีจำหน่ายหมดครับ เฮียตุ้ยเกลี่ครับ พ.เจริญพัฒนาครับ ครับผู้ใดสิบริจาคโดรนบินก็ได้เด้อครับโดรนบินคมสัตว์สูงให้แก่ก้อนคำอิสานบ้านแมดแน่ครับ ตอนนี้กำลังตากแดดถ่ายคลิปวิดีโอรถเกี่ยวเขาอยู่ครับ ผู้ใดบริจาคก็จะเป็นบุญประคุณอย่างสูงครับ แดดฮ้อนจัดครับพี่น้องครับ คันฟ้าครึ้มมากกับไข่แน่ครับอากาศเย็นอยู่ ก็อยากให้พี่น้องเบิ้งรถเกี่ยวเขางามๆเลยนะครับเกี่ยวเขาก็ดี รถเพิ่นก็ดีครับของเฮียตุ้ยครับ พ.เจริญพัฒนา 2021ครับล่าสุดไม่แกะกล่องครับ เพิ่งลงเกี่ยวเขาได้2แปลงนี่แหละครับ ไม่แกะกล่องเลยครับ ผู้ใดสิไปติดต่อเพิ่นเกี่ยวเขาติดต่อรถตีดินกับไปครับ หรือสิมาติดต่อ เสียแก๊กก็ได้ครับ หรือสิติดต่อทางบ้านปากบุงหน้าทรงก็ได้ครับเสียทรงครับ หรือว่าสิเข้าไปหาอู พ.เจริญพัฒนาเพิ่นก็โดยตรงก็ได้ครับ อยู่บ้านปากบุงนะครับ ทางมาอำเภอเชียงขวัญอยู่ซ้ายมือครับ ไปทางโพชัยอยู่ขวามือครับ ลงจอดลงแวะลงกินน้ำน้ำเพลินก็ได้ครับสอบถามเบิง ราคารถตีดินรถเกี่ยวเขาครับเพิ่นมีให้หมดครับ เสียวแบบใด รถเกี่ยวเขาทอซ้ายหรือว่าทอฟังขวาครับ เพิ่นมีจำหน่ายหมดครับ เฮียตุ้ยเกลี่ครับ พ.เจริญพัฒนาครับ ไปครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งเพิ่นเอาเขาขึ้นรถครับ ครับนี่แหละครับ พ.เจริญพัฒนาครับ ของแท้100%ของเฮียตุ้ยครับ เพราะว่าสิเป็นเรื่องเกี่ยวเขาหรือว่าเรื่องตมว่าเป็นอุปสรรคครับ ท่านนี้ก็คือบ่าวนิ้วเป็นคนขับครับ ไม่แกะกล่องครับครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอีสานแม่เด้อครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับผม ครับไปแล้วครับผม